ลายนี้ก็จะเป็นลายลูกค้าไปสักนำช่างอื่น ที่ว่าราคาถูกแสนถูก เส้นคดเบี้ยวหมด ลูกค้าว่าจนบ่กล้าแก้เสื้อ ลูกค้าคนนี้ไปสักแม่นช่างอยู่หลวงน้ำทานี่เนาะ แต่ว่าบ่ขอเว้าชื่อช่าง ช่างพรก็จะออกแบบใหม่แบ็กกราวด์ทางหลัง แล้วก็เติมเต็มดอกไม้ให้มีสีสัน แล้วช่างพรก็จะเดินเส้นใหม่ตามฮอยเก่าเนาะ เพราะว่าเส้นเก่าคดเบี้ยวหมด สักนี่แม่นน่าจะเข็มเบอร์เจ็ด เพราะว่าน้อย แต่ว่าช่างจะเอาเบอร์สิบแปดเนาะ เบอร์สิบแปดแล่นเส้นตามฮอยเก่า บางเส้นจะคดเบี้ยวก็จะปรับแปลง อันนี้ก็จะปรับแปลงแล้วหมด แต่ว่าเส้นผมค่อยเอาตามหลัง สักไปนี่ก็ใช้เวลาไปสามชั่วโมงเนาะ เพราะว่าบางบ่อนก็ใช้ยาชา และแล่นเส้นใหม่หมดตามเส้นนี้ เส้นเก่าจะคดเบิ่งบ่ได้ แต่ว่าช่างจะปรับแปลงใหม่ และแปลงตาแปลงปาก เพื่อให้มันมีสีสันออกเนาะ ลูกค้าคนนี้ว่าพอใจหลาย เดินเส้นก็สำเร็จไปที่เรียบร้อย ยังแต่ปัดเงา เส้นคมๆเนียนๆ ตาก็จะมีสีสันออกหน่อยหนึ่งเนาะ